ชั้นที่ 25 นะครับของ หอดูเมืองนะครับ สมุทรปราการนะครับ ก็จะมีรูปปั้นพระ เกจิอาจารย์ดัง ๆ นะครับ หลวงพ่อคูณนะครับ สาธุ หลวงพ่อสดนะครับ หลวงพ่อสด หลวงพ่อพรหมถาวโรนะครับ สาธุ แล้วก็หลวง สมเด็จพระพุทธจารย์โต พรหมรังสีนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่ทวด แล้วก็ ครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับ สาธุครับ หลวงปู่มั่นครับ สาธุ นะครับ เป็นเห็นแล้วชื่นใจมากๆเลยครับ แล้วก็ หลวงตามหาบัวครับ สาธุ แล้วก็ หลวงปู่บุญยฤทธิ์นะครับ ปันทิโตนะครับ สาธุ มุมนี้ก็จะเป็น สมเด็จ พุทธจารย์โตนะครับพรหมรังสีนะครับ แล้วก็จะเป็นวิว ที่เห็นเมืองสมุทรปราการนะครับ นี่พระอะไรครับผม <laughs> อ๋ออันนี้พระพุทธ วิสิทธพิชิต มารประธานพรนะครับ สวยงามมากเลยครับ สาธุครับ เป็นบุญอย่างยิ่งเลยที่ได้มาครับ แล้วก็พระมงคลนะครับ อันนี้เป็นพระ ที่ชาวสมุทรปราการเคารพนับถือนะครับ พระมงคลวรากร ชาญนะครับ หลวงพ่อชาญวัดบางบ่อนะครับ พระครู พิพัฒน์นิโรธกิจนะครับ หลวงพ่อปานวัด มงคล โค ทาวาสนะครับ แล้วก็ อีกรูปนะครับ หลวงปู่เผือก วัดกิ่งแก้วสาธุครับ ครับกราบนมัสการนะครับ เป็น หลวงพ่อลีนะครับ วัดอโศการามครับ สาธุสาธุ สาธุครับ ใครจะมาเยี่ยมชมจังหวัดสมุทรปราการ ก็ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ